สวัสดีและยินดีต้อนรับมิตรรักแฟนบอลทุกท่านเข้าสู่ช่องจั๊วจบสกอร์ครับกลับมาพบกันอีกแล้วในวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคม 2568 นะครับก่อนอื่นเลยครับผมต้องขอแสดงความยินดีครับกับพี่ๆในกลุ่ม VP ของเราด้วยครับรายวันวันนี้นะครับบอกเลยว่าบวกกันกระจายครับคุณผู้ชมช่วงนี้นะครับตัว VP ตัวเน้นนะครับรวมถึงชุดโครงการใหญ่ๆของเราเนี่ยเข้ากันแทบทุกวันเลยฮะพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากเข้ากลุ่ม VP ของจั๊วจบสกอร์นะครับผมได้ปักลิงก์ทางเข้านะครับไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วครับและสำหรับ 6 คู่ทิศทางวันนี้นะครับผมก็นำมาฝากพี่ๆที่หน้าช่องกันอีกเช่นเคยครับตามตารางที่ผมขึ้นไว้ให้นี้เลยครับและผมก็ไม่ลืมนะครับที่จะนำเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมนะครับมาแจกให้กับพี่ๆกันที่หน้าช่องครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ได้ไปแล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้หน่อยครับและสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากได้เสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมนะครับไปใส่นะครับหล่อๆเลย1ตัวเนี่ยสามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมกับทางเราได้นะครับกับกิจกรรมทายผลคู่แพ้ชนะครับซึ่งตามธรรมเนียมของช่องเรานะครับคู่ VP และคู่ทายผลจะอยู่ในคู่แรกและวันนี้กฎกติกาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปตามชมในคลิปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกันนะครับผมรบกวนเวลาพี่ๆสักครู่เดียวครับฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องจั๊วจบสกอร์ด้วยนะครับเพื่อพี่ๆครับจะไม่พลาดกิจกรรมดีๆและการวิเคราะห์บอลไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันกับจั๊วจบสกอร์ครับและอย่าลืมนะครับพี่ๆคนไหนที่ชอบเล่นและลงทุนกับฟุตบอลนะครับสามารถเข้ามาอยู่ในกลุ่ม VP ของจั๊วจบสกอร์ได้นะครับรับรองครับจะไม่ผิดหวังกันแน่นอนฮะเอาเลยครับคุณผู้ชมครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปชมบทวิเคราะห์คู่แรกกันเลยดีกว่าครับมาถึงคู่ที่ 1 ของวันนี้ครับเป็นคู่ VP และยังเป็นคู่ทายผลกิจกรรมเพื่อลุ้นรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมด้วยครับเพียงพี่ๆนะครับคอมเมนต์เข้ามาครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะและจบกันด้วยสกอร์เท่าไหร่นะครับพี่ๆคนไหนที่ทายถูกรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมจากทางจั๊วจบสกอร์ไปเลยครับ1ตัวต่อ1ท่านครับสำหรับคู่ VP ในวันนี้นะครับในศึก FA ครับอังกฤษเป็นการพบกันระหว่างบอร์นมัธครับเปิดบ้านต้อนรับกับไปเยือนแมนซิตี้ Head to Head คู่นี้เคยพบกันมาทั้งหมด15 ครั้งครับบอร์นมัธชนะไป1ครั้งครับแมนซิตี้เอาชนะไป14 ครั้งครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านบอร์นมัธกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ5นัดล่าสุดนะครับบอร์นมัธเอาชนะมา1ครั้งครับเสมอไป1ครั้งแพ้ไป3ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับที่เอาชนะมาครับคือเปิดบ้านเสมอกับทางวูฟแฮมตันก่อนครับไปที่1-1ก่อนที่จะเอาชนะในจุดโทษมาครับส่วนนัดที่เสมอและแพ้มาก็ตามนี้เลยฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับทางฝั่งทีมเยือนอย่างแมนซิตี้กันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ5นัดล่าสุดนะครับเอาชนะไป2ครั้งเสมอ1ครั้งแพ้ไป2ครั้งครับซึ่ง2นัดนะครับที่เอาชนะมานะครับคือเปิดบ้านชนะพีมัสครับในศึก FA ครับไปที่3-1ครับนัดที่2ครับบุกไปเอาชนะสเปอร์นะครับที่0-1ครับในศึกพรีเมียร์ลีกส่วนอีก3นัดที่เสมอและแพ้มาก็ตามนี้เลยฮะเดี๋ยวเราไปดูเกมเล่นในบ้านนะครับและเกมเยือนของทั้ง2ทีมหน่อยดีกว่าครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธกันก่อนเลยครับ5นัดล่าสุดนะครับเกมในบ้านของบอร์นมัธนะครับเอาชนะไป2ครั้งแพ้ไป3ครั้งครับคุณผู้ชมครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับที่แพ้มานะครับคือเปิดบ้านแพ้ทางเบรนท์ฟอร์ดไปที่1-2ครับในศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่2นะครับบอร์นมัธเปิดบ้านเสมอกับทางวูฟแฮมตันไปอย่างที่บอกครับสามารถชนะจุดโทษมาได้ครับคุณผู้ชมครับนัดที่3นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกครับบอร์นมัธเปิดบ้านแพ้ทางวูฟแฮมตันครับไปที่0-1ครับนัดที่4นะครับบอร์นมัธเปิดบ้านแพ้กับทางลิเวอร์พูลครับที่0-2ครับส่วนนัดที่5นะครับบอร์นมัธเปิดบ้านชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับไปที่5-0ครับ ส่วนฟอร์มเกมเยือน 5 นัดล่าสุดนะครับของทางแมนซิตี้นะครับคุณผู้ชมครับเอาชนะมา 2 ครั้งแพ้ไป 3 ครั้งเช่นกันครับซึ่งนัดล่าสุดแมนซิตี้ครับบุกไปแพ้ทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่1-0ครับในศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่2นะครับแมนซิตี้บุกไปเอาชนะสเปอร์ครับที่0-1ครับนัดที่3นะครับในศึกแชมเปี้ยนลีกครับแมนซิตี้ครับบุกไปแพ้ทางเรอัลมาดริดครับที่3-1นัดที่4นะครับในศึก FA ครับแมนซิตี้บุกไปเอาชนะเลตันโอเรียนนะครับที่1-2ครับและส่วนในนัดที่5นะครับแมนซิตี้บุกไปพ่ายแพ้ทางอาร์เซนอลครับที่5-1ในศึกพรีเมียร์ลีกต้องบอกเลยนะครับว่าฟอร์มช่วงนี้ของทั้ง 2 ทีมเนี่ยดูเหมือนจะสูสีกันฮะและสำหรับโจทย์คู่นี้นะครับเปิดไม้ทางแมนซิตี้ครับต่อปอปาครับคุณผู้ชม ซึ่งคู่นี้นะครับเป็นคู่ VP ที่เราจะไปวิเคราะห์เจาะลึกกันอีกครั้งหนึ่งในกลุ่ม VP ของจั๊วจบสกอร์นั่นเองครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่อยากได้ตัวเน้นนะครับตัว VP รวมถึงชุดโครงการใหญ่ๆเนี่ยสามารถเข้ามาเอาได้เลยนะครับในกลุ่มมาถึงคู่ที่2นะครับเรายังอยู่ในศึก FA ครับอังกฤษครับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างเพสตันนอตเอ็นครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแอสตันวิลล่า Head to Head คู่นี้นะครับพบกันมาทั้งหมด 6 ครั้งครับเพสตันนอตเอ็นชนะไป 1 ครั้งแอสตันวิลล่าเอาชนะไป 1 ครั้งเสมอกันไป 4 ครั้งครับเรียกได้เลยนะครับว่าคู่นี้ครับต่างคนต่างเอากันไม่ลงจริงๆครับเดี๋ยวไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านเพสตันนอตเอ็นกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ5นัดที่ผ่านมานะครับเอาชนะไป 2 ครั้งครับเสมอ 2 ครั้งแพ้ไป 1 ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับในศึกแชมเปี้ยนชิพเพสตันนอตเอ็นครับเปิดบ้านชนะพอร์ตสมัธนะครับไปที่2-1ครับนัดที่ 2 บุกไปเสมอกับทางซันเดอร์แลนด์ที่1-1นัดที่3นะครับบุกไปพ่ายแพ้ทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับที่1-0ครับและนัดที่4นะครับเปิดบ้านเสมอกับทางสวอนซีซิตี้ครับไปที่0-0ส่วนในนัดที่5นะครับในศึกเอครับเพสตันนอตเอ็นครับเปิดบ้านเอาชนะเบิร์นลีย์ครับไปที่3-0ครับเรียกได้เลยนะครับว่าฟอร์มช่วงนี้ของทางเจ้าบ้านเพสตันนอตเอ็นเนี่ยถือว่ายังหายใจไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ครับมาดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางฝั่งทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่ากันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ5นัดที่ผ่านมาเนี่ยเล่นชนะมารวดเลยฮะนัดล่าสุดที่เอาชนะมานะครับคือบุกไปชนะ RN นะครับในคลับแฟนเดย์ที่1-3ครับนัดที่2นะครับเปิดบ้านเอาชนะคลับบรูซไปครับในศึกแชมเปี้ยนลีกที่3-0ครับนัดที่3นะครับบุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดครับที่0-1ครับและนัดที่4นะครับบุกไปเอาชนะคลับบรูซนะครับที่1-3ครับส่วนในนัดที่5นะครับเปิดบ้านเอาชนะคาร์ดิฟซิตี้นะครับในศึก FA ครับที่2-0ครับเดี๋ยวเราไปดูเกมเย่าเยือน5นัดล่าสุดของทั้ง2ทีมกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านอย่างเพสตันนอตเอ็นกันก่อนเลยดีกว่าครับ5นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะไป2ครั้งเสมอไป3ครั้งครับ2นัดล่าสุดนะครับที่เอาชนะมาเนี่ยคือเปิดบ้านชนะพอร์ตสมัธนะครับไปที่2-1นัดที่2คือเปิดบ้านชนะเบิร์นลี่ครับไปที่3-0ครับส่วนนัดที่เสมอมาตามนี้เลยฮะโอ้คุณผู้ชมครับแต่ก็ถือว่าในบ้านของทางเพสตันนอตเอ็นเนี่ยถือว่าแข็งแกร่งอยู่นะฮะส่วนฟอร์มเกมเยือน5นัดล่าสุดนะครับของทางฝั่งแอสตันวิลล่านะครับเอาชนะไป3ครั้งแพ้ไป2ครั้งครับซึ่ง2นัดนะครับที่พ่ายแพ้มานะครับคือ ซึ่ง 2 นัดที่พ่ายแพ้มานะครับคือบุกไปแพ้ทางคริสตัลพาเลซครับที่4-1 นัดที่2นะครับบุกไปแพ้ทางวูล์ฟแฮมป์ตันครับที่2-0ครับส่วนอีก 3 นัดที่บุกไปเอาชัยมาตามนี้เลยครับซึ่งโจทย์คู่นี้ครับออกมาให้ทางทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่านะครับต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับคุณผู้ชมครับและผมคิดว่านะครับทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่านะครับด้วยฟอร์มช่วงนี้ที่โคตรจะแข็งแกร่งอะครับคุณผู้ชมผมว่าวันนี้ลูกควบลูกครึ่งก็เอาไม่อยู่ฮะวันนี้ฮะผมเลยขอจบสกอร์ไปทางทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าบ้ายิงครับมาถึงคู่ที่ 3 ประจำวันนี้นะครับในศึกลาลีกาสเปนเป็นการพบกันระหว่างบาร์เซโลนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนชิโรนาครับ Head to Head คู่นี้นะครับเคยพบกันมาทั้งหมด 14 ครั้งครับบาร์เซโลนาชนะไป 9 ครั้งชิโรนาชนะไป 3 ครั้งเสมอกันไป 2 ครั้งครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดนะครับของเจ้าบ้านบาร์เซโลนากันหน่อยดีกว่าครับเรียกได้เลยนะครับว่าช่วงนี้เนี่ย top form สุดๆครับสำหรับบาร์เซโลนา5นัดล่าสุดนะครับไม่เคยแพ้และไม่เคยเสมอกับใครมาเลยฮะซึ่งนัดแรกนะครับบาร์เซโลนาครับเปิดบ้านชนะโอซาซูน่าไปที่3-0ครับนัดที่2ครับบุกไปเอาชนะแอตมาดริดที่2-4ครับนัดที่3ครับเปิดบ้านชนะเบนฟิก้าไปที่3-1ครับและนัดที่4ครับบุกไปเอาชนะเบนฟิก้าที่0-1ครับและส่วนในนัดที่5นะครับบาร์เซโลนาเปิดบ้านชนะเรียลโซเซดัดนะครับไปที่4-0ครับโอ้โหเรียกได้เลยว่าฟอร์มช่วงนี้นะฮะเดมเบเล่นะมีสิทธิ์เข้ารุ้นบัลลังก์ดอร์ฮะโอ้โหเรียกได้เลยนะครับว่าตอนนี้นะครับทั้ง 3 ตัวไม่ว่าจะเป็นลาวันดอฟสกี้ยาเมาเดมเบเล่มีสิทธิ์ในการลุ้นลูกบอลทองทั้ง 3 ตัวเลยฮะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งทีมเยือนอย่างชิโรนากันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ5นัดล่าสุดที่ผ่านมาชิโรนายังไม่ชนะเลยฮะ5นัดล่าสุดของชิโรนานะครับเสมอไป 3 ครั้งแพ้ไป 2 ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอกับทางบาเลนเซียไปที่1-1ครับนัดที่2ครับบุกไปเสมอกับทางเอสปันยอนครับที่1-1ครับนัดที่3นะครับเปิดบ้านเสมอกับทางเชลตาบิโก้ไปที่2-2ครับส่วนในนัดที่4นะครับบุกแพ้ทางเรอัลมาดริดครับที่2-0ครับและนัดที่5นะครับเปิดบ้านแพ้ทางเกตาเฟ่ไปที่1-2ครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มเกมเหย้าและเยือนของทั้ง2ทีมหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ5นัดล่าสุดเป็นอย่างไรกันบ้างครับโดยไปเริ่มนะครับที่เจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนากันก่อนเลยดีกว่าครับ5นัดที่ผ่านมานะครับในบ้านของบาร์เซโลนาเนี่ยชนะไป4ครั้งเสมอเพียง1ครั้งเท่านั้นเองครับซึ่งนัดที่เสมอมานะครับคือเปิดบ้านเสมอกับทางแอตมาดริดไปครับที่4-4ครับในศึกโกปาเดเลส่วนอีก4นัดที่ชนะมาตามนี้เลยฮะบอกได้คำเดียวเลยว่าโคตรโหดครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มเกม5นัดล่าสุดนะครับในการเยือนของชิโรนากันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ5นัดล่าสุดก็ยังไม่ชนะเลยครับเสมอไป1ครั้งแพ้ไปถึง4ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับที่บุกไปเสมอมาคือบุกไปเสมอทางเอสปันยอนครับที่1-1ส่วนอีก4นัดที่แพ้มาครับตามนี้เลยฮะและโจทย์คู่นี้นะครับเปิดมาให้ทางบาร์เซโลนาต่ออยู่ที่2ลูกครับบอกเลยนะครับว่าวันนี้ทีมหัวตารางอย่างบาร์เซโลนาไม่ไว้หน้าคิโรนาแน่นอนครับวันนี้ผมเลยขอจบสกอร์นะครับไปทางทีมเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาใส่บ้าฮะ มาถึงคู่ที่ 4 ประจำวันนี้ครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับเป็นการพบกันระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนไมน์05 Head to head คู่นี้เคยพบกันมาทั้งหมด 15 ครั้งครับดอร์ทมุนด์เอาชนะไป 7 ครั้งไมน์เอาชนะไป 5 ครั้งเสมอกันไป 3 ครั้งครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์กันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ 5 นัดล่าสุดนะครับดอร์ทมุนด์เอาชนะไป 2 ครั้งเสมอ 1 ครั้งแพ้ 2 ครั้งครับซึ่ง 2 ครั้งที่ชนะมานะครับเป็นเกมนอกบ้านหมดเลยครับคุณผู้ชมครับดอร์ทมุนด์บุกไปเอาชนะลิวนะครับที่1-2 นัดที่2ครับดอร์ทมุนด์บุกไปเอาชนะซังเปาลีนะครับที่0-2 เช่นกันครับในศึกบุนเดสลีกาส่วนอีก 3 นัดที่เสมอและแพ้มาก็ตามนี้เลยฮะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งทีมเยือนอย่างไมน์05 กันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้บอกเลยว่ามาแรงเหนือชั้นมากๆครับ5นัดล่าสุดเอาชนะไป 4 ครั้งเสมอมาเพียง 1 ครั้งเท่านั้นเองครับนัดล่าสุดนะครับไมน์เปิดบ้านเสมอกับทางไฟบวกนะครับไปที่2-2ครับส่วนอีก4นัดที่ชนะมานะครับคือบุกไปเอาชนะมิเชนกัดบัตครับที่1-3 นัดที่2นะครับบุกไปเอาชนะไลซิกนะครับที่1-2ครับนัดที่3เปิดบ้านชนะซังเปาลีมาที่2-0ครับส่วนในนัดที่5นะครับบุกไปชนะไฮเดนไฮนะครับไปที่2-0ครับต้องบอกเลยนะครับว่าในปีนี้ครับไมน์05เนี่ยเล่นได้ดีมากๆครับฟอร์มเหนือชั้นสุดๆซึ่งตอนนี้ครับทางไมน์ได้อยู่ในอันดับที่3ของตารางและมีสิทธิ์ไปรายการแชมเปี้ยนลีกอย่างแน่นอนนะครับแต่ก็ต้องระวังทางไอทัชแฟรงก์เฟิร์ตและแอร์แบร์ไลซิกไว้ด้วยนะครับอันดับ4และอันดับ5ครับซึ่งอยู่ห่างจากอันดับ3อย่างไมน์เพียงไม่กี่คะแนนเท่านั้นและในนัดนี้ครับทางไมน์เนี่ยถ้าเอาชนะได้เนี่ยจะนำออกไปอีก3คะแนนครับเดี๋ยวเราไปดูการเล่นเกมเหย้าและเยือนของทั้ง2ทีมหน่อยดีกว่าครับว่า5นัดล่าสุดเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปดู5นัดล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์กันก่อนเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ5นัดล่าสุดนะครับดอร์ทมุนด์เล่นในบ้านนะครับเอาชนะไป1ครั้งเสมอ2ครั้งแพ้2ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับดอร์ทมุนด์ครับเปิดบ้านแพ้ทางเอาบวกที่0-1นัดที่2ครับเปิดบ้านเสมอกับทางริวครับที่1-1นัดที่3ครับเปิดบ้านชนะยูเนียนเบอร์ลินครับไปที่6-0นัดที่4ครับเปิดบ้านเสมอกับทางสปอร์ติ้งคลับโปรตุเกสนะครับไปที่0-0ครับส่วนในนัดที่5นะครับเปิดบ้านแพ้ทางสตุตการ์ดครับไปที่1-2ครับต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้ความหวังในการไปแชมเปี้ยนลีกและยูโรปาลีกของทางดอร์ทมุนด์เนี่ยริบหรี่มากๆฮะไปดูทางฝั่งด้านเกมเยือน 5 นัดล่าสุดของทีมเยือนอย่างไมน์กันบ้างดีกว่าครับ 5 นัดล่าสุดที่ผ่านมาของไมน์นะครับเอาชนะไป 3 ครั้งแพ้ไป 2 ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับไมน์บุกไปเอาชนะมิเชนกัดบัตครับที่1-3 นัดที่2ครับบุกไปชนะแอร์แบร์ไรซิกที่1-2ครับส่วนในนัดที่3นะครับบุกไปชนะไฮเดนไฮครับที่0-2ส่วนอีก2นัดที่แพ้มานะครับก็ตามนี้เลยฮะและโจทย์ในคู่นี้ฮะเปิดไม้ทางเจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์ต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกครับซึ่งผมคิดว่านะครับทางไมน์วันนี้นะครับบุกกระจายแน่นอนฮะเพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมขอจบสกอร์นะครับไปทางฝั่งทีมเยือนอย่างไมน์อย่างน้อยต้องมี2ลูกฮะ มาถึงคู่ที่ 5 ประจำวันนี้ครับในศึกซีเรียอาอิตาลีครับเป็นการพบกันระหว่างอินเตอร์มิลานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอูเดเนเซ่ Head to Head คู่นี้ครับพบกันมาทั้งหมด 15 ครั้งครับอินเตอร์มิลานเอาชนะไป 12 ครั้งอูเดเนเซ่เอาชนะไป 1 ครั้งเสมอกันไป 2 ครั้งครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับอันดับ 1 ของตารางอย่างอินเตอร์มิลานครับ5นัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยเอาชนะไป 4 ครั้งเสมอมา 1 ครั้งเท่านั้นครับซึ่งนัดล่าสุดครับอินเตอร์ครับบุกไปเอาชนะอตาลันตาครับไปที่0-2นัดที่2ครับอินเตอร์นะครับเปิดบ้านชนะเฟเยนูร์ดครับไปที่2-1ครับในศึกแชมเปี้ยนลีกนัดที่3นะครับอินเตอร์เปิดบ้านชนะมอนซาครับไปที่3-2ครับนัดที่4นะครับเป็นเกมเล็กแรกครับที่ไปเจอเฟเยนูร์ดนะครับอินเตอร์ก็สามารถชนะมาได้ที่0-2ครับและนัดที่5นัดสุดท้ายนะครับอินเตอร์บุกไปเสมอกับทางนาโปลีครับในซีเรียอาอิตาลีครับที่1-1ต้องบอกเลยครับว่าฟอร์มที่ผ่านมาทั้งหมดของอินเตอร์มิลานในปี 2025 นี้ถือว่าเหนือชั้นสุดๆฮะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับทีมอันดับ 10 ของตารางอย่างอูดิเนเซ่กันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ5นัดที่ผ่านมาชนะไป 3 ครั้งครับเสมอ 1 ครั้งแพ้ 1 ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้ทางสเวโรนาครับไปที่0-1นัดที่2ครับบุกไปเสมอกับทางราซิโอครับที่1-1ครับนัดที่3นะครับเปิดบ้านเอาชนะปาม่าไปได้ที่1-0นัดที่4นะครับบุกไปเอาชนะเรเช่ได้ครับที่0-1และส่วนในนัดที่5นะครับเปิดบ้านเอาชนะเอมโปรีครับไปที่3-0ครับก็ถือว่าฟอร์มดูได้เลยนะครับสำหรับอันดับ 10 อย่างอูดิเนเซ่เดี๋ยวเราไปดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดนะครับในการเล่นเกมเหย้าและเยือนของทั้ง 2 ทีมกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานกันเลยดีกว่าครับ5นัดล่าสุดเกมในบ้านของอินเตอร์มิลานเนี่ยไม่แพ้เลยครับคุณผู้ชมครับเอาชนะมาทั้งหมด 5 นัดนะครับโดยที่นัดแรกนะครับอินเตอร์มิลานเปิดบ้านชนะเฟเยนูร์ดครับไปที่2-1นัดที่2ครับเปิดบ้านชนะมอนซาไปที่3-2ครับนัดที่3นะครับเปิดบ้านชนะราซิโอในศึกโคปาอิตาลีนะครับไปที่2-0นัดที่4ครับเปิดบ้านชนะเจนัวไปที่1-0ครับและนัดสุดท้ายนัดที่5ครับเปิดบ้านเอาชนะฟิออเรนติน่านะครับไปที่2-1ครับนี่ก็เป็นหลักฐานได้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับว่าเกมในบ้านของอินเตอร์มิลานเนี่ยแข็งแกร่งขนาดไหนมาดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดนะครับเกมเยือนของอูดิเนเซ่กันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ5นัดในเกมเยือนของอูดิเนเซ่นะครับชนะไปเพียง1ครั้งเท่านั้นครับเสมอไป3ครั้งแพ้ไป1ครั้งซึ่งนัดที่บุกไปชนะมานะครับคือบุกไปชนะเรเช่ครับในศึกซีเรียอาอิตาลีนะครับที่0-1ส่วนนัดที่เสมอและแพ้ก็ตามนี้เลยฮะและโจทย์ในคู่นี้นะครับเปิดมาให้ทางเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานครับต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับคุณผู้ชมครับแม่ทำไมช่างน้อยซะอย่างนี้ <laughs> ผมคิดว่าวันนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานเนี่ยใส่สุดแน่นอนฮะและวันนี้ครับแน่นอนครับผมจะจบสกอร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานสถานยุทธภพฮะมาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้ครับคู่ที่6ครับคุณผู้ชมครับเรายังอยู่ในศึกซีเรียอาอิตาลี คู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างนาโปลีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน AC มิลานครับ Head to Head คู่นี้นะครับพบกันมาทั้งหมด 15 ครั้งนาโปลีเอาชนะไป 4 ครั้ง AC มิลานเอาชนะไป 6 ครั้งเสมอกันไป 5 ครั้งครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านนาโปลีกันหน่อยดีกว่าครับฟอร์ม 5 นัดล่าสุดครับนาโปลีเอาชนะไป 1 ครั้งเสมอ 3 ครั้งแพ้ 1 ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับนาโปลีนะครับบุกไปเสมอกับเวเนเชียนะครับไปที่0-0 นัดที่2ครับนาโปลีเปิดบ้านเอาชนะฟิออเรนติน่าไปที่2-1ครับนัดที่ 3 เปิดบ้านเสมอกับทางอินเตอร์มิลานไปที่1-1 นัดที่4ครับบุกไปแพ้ทางโคโม่ครับที่2-1ครับและในนัดที่5นะครับบุกไปเสมอกับทางราซิโอที่2-2ครับก็ถือว่าช่วงนี้ครับยังไม่ได้แย่มากครับคุณผู้ชมครับสำหรับทางนาโปลีครับเสมอยังเยอะกว่าแพ้นะฮะส่วนฟอร์ม 5 นัดล่าสุดนะครับของทางฝั่งทีมเยือนอย่างเอซีมิลานเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยครับว่าฟอร์มห่วยลงไปเยอะเลยฮะ5นัดล่าสุดครับเอซีมิลานครับเอาชนะมา 2 ครั้งแพ้ไปถึง 3 ครั้งครับซึ่ง 2 นัดที่ชนะมานะครับคือเปิดบ้านชนะโคโมไปที่2-1ครับนัดที่2ครับบุกไปเอาชนะเรเช่ไปครับที่2-3และนัดที่ 4 ถึงนัดที่ 5 ที่แพ้มาก็ตามนี้เลยครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้านเกมเยือนและเกมเหย้าของทั้ง 2 ทีมกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับว่า 5 นัดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวไปเริ่มนะครับที่เจ้าบ้านอย่างนาโปลีนะครับ5นัดล่าสุดเกมในบ้านนะครับผมนะเอาชนะไป 3 ครั้งเสมอ 2 ครั้งครับซึ่งนัดแรกนะครับนาโปลีครับเปิดบ้านชนะฟิออเรนติน่าไปที่2-1นัดที่2ครับเปิดบ้านเสมอกับอินเตอร์มิลานไปที่1-1ครับนัดที่ 3 เปิดบ้านเสมอกับทางอูเดเนเซ่ไปที่1-1เช่นกันครับส่วนในนัดที่4นะครับเปิดบ้านชนะยูเวนตุสครับไปที่2-1ครับและในนัดที่5ครับเปิดบ้านชนะเวโรนานะครับไปที่2-0ครับต้องบอกเลยนะครับว่าฟอร์มในบ้านของทางนาโปลีเนี่ยใครก็เหยียบย่ำไม่ได้ง่ายๆนะฮะมาถึงฟอร์มการเล่นเกมเยือนนะครับของ AC มิลานกันบ้างครับนัดล่าสุด AC มิลานเอาชนะมา 2 ครั้งแพ้ไป 3 ครั้งครับซึ่งนัดที่ชนะมานะครับคือบุกไปชนะเรเช่ครับที่2-3นัดที่2ครับบุกไปเอาชนะเอมโปลีที่0-2ครับส่วนอีก3นัดที่แพ้มาก็ตามนี้เลยครับโอ้โหช่วงนี้นะครับ AC มิลานครับไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านหรือว่าเกมเยือนเนี่ยห่วยมากๆฮะและโจทย์ในคู่นี้ครับออกมาให้ทางเจ้าบ้านอย่างนาโปลีอันดับ 2 ของตารางต่ออยู่ที่ครึ่งลูกครับซึ่งผมคิดว่านะครับฟอร์มในช่วงนี้ของ AC มิลานเนี่ยดูห่วยมากๆและจิตใจไม่ค่อยสู้ดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมเลยขอจบสกอร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างนาโปลีแล้วกันครับต่อไปสบายใจกว่าเยอะครับในบ้าน และนี่นะครับก็คือ 6 คู่ 6 ทิศทางที่ผมมาให้กับพี่ๆที่หน้าช่องกันในวันนี้นะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับพี่ๆครับคัดสรรกันให้ดีนะครับเพราะนี่เป็นเพียงทิศทางเท่านั้นครับแต่ถ้าหากพี่ๆคนไหนนะครับอยากได้ตัว VIP ตัวเน้นรวมถึงชุดโครงการใหญ่ๆครับสามารถเข้ามารับได้ในกลุ่ม VIP ของจั๊วจบสกอร์ครับซึ่งในกลุ่มของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นบอลสดบิน VIP บินเน้นนะครับรวมถึงชุดโครงการต่างๆเนี่ยผมบอกเลยว่าจังหนับกันทุกตัวฮะและผมรับรองได้เลยครับพี่ๆท่านใดที่เข้ามาใหม่เนี่ยไม่มีผิดหวังกันแน่นอนเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะปักทางเข้า VIP นะครับไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ครับพี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับคลิกลิงก์เข้ามาในกลุ่ม VIP ของจั๊วจบสกอร์ได้เลยฮะเอาละครับวันนี้ก็หมดเวลาของผมแล้วนะครับแต่ก่อนจากกันไปครับเหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องจั๊วจบสกอร์ด้วยนะครับเพื่อพี่ๆครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆและการวิเคราะห์บอลไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันนะเอาละฮะสำหรับวันนี้ผมจั๊วจบสกอร์ต้องขอลาพวกพี่ๆไปก่อนไว้พบกันใหม่ทุกๆเช้าของวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ